ได้เลยไหม อ่ะปิงครับมาร่วมเดินแบบในงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ครับก็วันนี้ครับมางาน เดินแบบวันเด็ก
ครับมาวันเด็ก
ของทางเอ็มสเฟีย
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ ไม่เคยเหมือนกันก็สนุกมากครับวันนี้ก็ ตื่นเต้น
ตอนเดินเป็นไงมันเกี่ยวกับเรื่องในวันเด็กด้วยวันเด็กครับ
ก็ ตื่นเต้นดีนะครับแบบไม่เคยมาเดินแบบวันเด็กมาก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมากครับที่ทางเอ็มสเฟียได้เชิญมา
กับน้องๆอีกหลายคนเลยด้วยวันนี้
โอ้ยน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็มี นายแบบนางแบบอีกเยอะมากๆน่ารักมาก
วันเด็กปีนี้ของปิงเป็นไงบ้างครับ
วันเด็ก วันเด็กปีนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็มางานที่เอ็มสเฟียนะครับไม่ได้ทำอะไร
คำขวัญเราจำได้ไหมครับสำหรับ
อะไร
คำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็กปีนี้เหรอครับผมไม่รู้อะไม่รู้ไม่รู้
อ่ะให้ปิงบอกแรงอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆแล้วกัน
ให้
เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆอะครับก็
ค่ะ
แบบถ้าน้องๆคนไหนแบบมีความฝันก็อยากให้แบบ ตั้งใจทำให้สำเร็จนะครับเพราะว่า พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ครับทำได้
อย่างตัวปิงเองมีอะไรที่แบบว่าเคยฝันตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้ทำได้แล้วบ้าง
ก็การเป็นแบบนักแสดงการเป็น
ตอนนั้นเรามีฝันยังไงบ้าง
ก็ อยากแบบ เป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมีคนรู้จักมีคนรักครับผม
ตอนนี้เลยมากี่ก้าวแล้วพี่ปิง
แล้วตอน ได้เลย
มากี่ก้าวแล้วครับ
เราคิดว่าเราใกล้ความฝันเราขนาดไหน
เอา 8 9แล้วกัน <laughs> 8 9
ตั้งไว้ต้องทำลูก ตั้งไว้หมายถึงว่าไปเรื่อย
โอ้ไม่ ก็ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อย
ในวันนี้คุณปิงมีความสุขกับการเป็นนักแสดงยังไงบ้าง
ๆก็รู้สึกว่าแบบมีแรงตื่นที่จะแบบไปทำงานทุกๆวันเลยนะครับผมก็ แบบ ยังไงอะมีความสุขมากกว่าใช่
พูดถึงเรื่องการถ่ายทำบ้างตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไรอยู่
การถ่ายทำก็คือตอนนี้ถ่าย ครบหมดแล้วนะครับก็เหลือ ซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับจะ on ช่วงกลางปีนี้ครับครับผม
character เรื่องนี้เป็นไงหรือครับ
character เรื่องนี้จะเป็น เกี่ยวกับบาสครับใช่ครับแล้วปิงจะรับบทเป็นกัปตันทีมบาส
มาโต ครับ
ใช่ถ้าใครอยากรู้ว่าปิงเล่นเป็นกัปตันทีมบาสเป็นยังไงก็ เชิญรับชมได้นะครับทาง Viu Original นะครับ
แต่พื้นฐานปิงมีอยู่แล้วป่ะคะการเล่นบาส
มีนิดหน่อยครับแต่ว่ามีคนสอนเยอะอยู่ครับ
อ่า
มีคนช่วยสอน
อ่ะก็มีละหนึ่ง
พี่หนึ่งนะ
ได้ คือแทบจะทั้งหมดใช่แทบจะทั้งหมดเลยครับผม
สนุกไหมคะการถ่ายทำเรื่องนี้
สนุกครับเหนื่อยแต่ว่าสนุกมากใช่ครับเหมือนแบบ มันเล่นเป็นทีมด้วยมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้ากันแบบเยอะๆสนุกมากเวลาแข่งก็คือเหมือนแข่งจริงเลยใช่เหนื่อยจริง
อันนี้คือเราถ่ายเป็นต้องจบแล้วสำหรับเรื่อง
จบแล้วครับจบแล้วเพิ่งจบ
อะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เรา
ก็ น่าจะเป็น อ๋อดังใช่อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
spoil อ่ะ อุ้ย spoil อ่ะ ไม่ก็อย่างการเล่นกีฬาแบบถ่ายซีรีส์แบบเล่นกีฬาแล้วก็ อาจจะเป็นเหมือนก็ได้เจอผู้กำกับใหม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเรื่องนี้มันสนุกยังไงแบบแฟนๆจะต้องแบบห้ามพลาดยังไงบ้าง
ผมว่า เรื่องนี้มันเดือดอยู่ใช่เพราะว่าผมเป็นกัปตันแล้วไง ทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมหน่อยเออ
มันจะเป็นแนวไหนนะคะพี่กีฬาบวกอะไร
กีฬากีฬา
มันก็จะเป็น เป็นกีฬา จริงๆไม่ค่อยอยากพูดเยอะเท่าไหร่เพราะว่า
กลัวหลุด spoil
กลางปีนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมโป๊ะเดี๋ยวผมโป๊ะ
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับพี่มีนอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างต่อเนื่องเลยนะ
เรื่องนี้ต่อเรื่อง
ก็เหมือนเดิมครับก็อบอุ่นเหมือนเดิมเวลาได้ร่วมงานกับพี่มีนก็รู้สึกสบายใจเสมอแต่ว่าตอนนี้เขาไปมิลานไง ปล่อยผมมางานวันเด็กที่เอ็มสเฟียร์ ก็อยากไปมิลานกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ติดต่อได้
อยากแบบใช่ติดต่อได้ แบบอยากแบบไปเจออากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
คือร่วมงานกับพี่มีนตลอดมีนปิงคือต้อง
ใช่ มีนปิง
แล้วแฟนคลับก็ยังหนาแน่น
หนาแน่นอยู่
ใช่ก็เนี่ยขอบคุณวันนี้แบบ แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากครับในเรียน86น่ารักมาก
ล่าสุดของผมก็ไป1 ปีแล้ว
ใช่ครับล่าสุด1 ปี 1 เดือนแล้ว
ปีหนึ่ง
1 ปี 1 เดือนแล้ว
ยังไงบ้างครับเป็นยังไง
ก็ รู้สึกว่ามันเป็น ยังไงอ่ะแบบรู้สึกอบอุ่นอ่ะรู้สึกเป็นความรักที่อบอุ่นมากแบบที่ แฟนคลับแบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยไปตามงานแฟนคลับก็มา support ตลอดอะไรเงี้ยครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับที่แบบ support ตลอดใช่ขอบคุณจริงๆครับ
อ๋อเป็นต้องไลฟ์ก่อนเลยมี fan meet คู่ของเรา
อ๋อเป็นของ
เออ เรา
เป็นของพี่ยังเป็นที่รักครับ
เออพี่เมย์ที่รักใช่
มินปิง To My Dear นะครับก็ถ้าตอนนี้ใครยังไม่บัตรก็สามารถไปกดได้ในแอป The Concert นะครับผม
ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมหรือโชว์อะไรยังไง
ก็ ครับผมก็เริ่มซ้อมนะครับตอนนี้ก็วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เรียนเชิญแฟนคลับทุกๆคนมา meeting fan meeting ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ความพิเศษอะไรจะได้เห็นกันมากกว่า
ความพิเศษ
fan meet ที่
แน่นอนว่าทุกครั้งที่เรามี fan meeting นี่คือพิเศษอยู่แล้ว เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ทุกคน แน่นอน
ตอนนี้คือซ้อมหนังโชว์อะไร
ใช่ก็ซ้อม
เริ่มซ้อมแล้วเดี๋ยวพี่มีนมาก็สามารถมาโชว์
ใช่พี่มีนมาก็เดี๋ยวก็ ส่วนที่พี่มีนขาดหายไปเดี๋ยวพี่มีนกลับมาก็เดี๋ยวมาซ้อมต่อใช่ครับ
อันนี้เขาไปกี่วันนะ
พี่มีนไปพี่มีนน่ากลับที่18ใช่ ไปนานมากก็แบบอยากไปอยากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คิดถึงใช่ไหมล่ะ
อยากไปใช่
เขามีส่งอะไรมาบอกไหม
เขาก็ เฮ้ยเมื่อวานผมแบบกำลังนั่งแท็กซี่กลับ แล้วปิงนั่งกับเจ้อยู่แล้วเจ้บอกว่าเฮ้ยปิงพี่ก้องตกเครื่อง พูดจบปุ๊บหนึ่งวิพี่ก้องโทรศัพท์มาเลยแล้วก็บอกว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่พี่ก้องโทรมาหนึ่งวิปุ๊บเฮ้ยปิงเจ้บอกว่าพี่ก้องตกเครื่องหนึ่งวิปุ๊บแล้วพี่ก้องก็โทรมาเลย เหมือนได้ยิน
เขามีอยากยินเรื่องนี้ต่อไปลูก
ได้
เดี๋ยวก็กลับมาได้มีงานคู่กันติดตาม
ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าช่วงกลางปีนี้จะมีซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับ on ทาง Viu Original นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่มีนจะมีละครเรื่อง
ได้ใช่
รักท่วมทุ่งนะครับช่อง3เวลา1 ทุ่มนะครับก็จันทร์ถึงศุกร์
เป็น
จันทร์ถึงศุกร์
รุ่นละคร
จันทร์ถึงศุกร์
ตอนเย็น
อ๋อโอเคก็ฝากทุกคนไปรับชมด้วยนะครับรักท่วมทุ่งครับเตมอน
โอเคไปเรื่องแล้วครับลูก
ไม่มี
นี่แบบโอเค โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อยนะ